ไปเบิ่งกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมกันครับได้มีการบูรณาการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพนะครับเรื่องของและประสิทธิภาพการศึกษาให้กับเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดครับ สำหรับนโยบายที่จะขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพการศึกษาให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนั่นนะครับเพื่อสร้างเยาวชนที่พร้อมเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติต่อไปในอนาคตก็ได้มีการบูรณาการความร่วมมือของคณะกรรมการ ศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมและก็ติดตามแต่ละสถานศึกษาในพื้นที่ใน 15 ประเด็นหลัก โดยนายวิจิตร กิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้นำคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครพนมกระจายการลงพื้นที่โรงเรียนต่างๆในพื้นที่ของอำเภอธาตุพนมก่อนที่ทุกคนจะมาร่วมโตกันนะครับอยู่ที่โรงเรียนธาตุพนม เพื่อสรุปสิ่งที่ได้เห็นนะครับสิ่งที่โรงเรียนต้องการและก็สิ่งที่ควรปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมของแต่ละโรงเรียนเพื่อหาแนวทางร่วมกันและแจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบได้รับทราบนำไปสู่การแก้ไขต้นตอของปัญหาอย่างแท้จริง โดยในส่วนของการของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมครับได้รับผิดชอบโรงเรียนบ้านน้ำกำสิทธิผลนุกูลตั้งอยู่ที่หมู่ที่10บ้านน้ำกำตำบลน้ำกำมีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด166คนเป็นนักเรียนชาย76คนนักเรียนหญิง90คนมีบุคลากรทางการศึกษารวม14คนมีนายวิไลศิลป์แสงสุวรรณเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเก่าแก่ในพื้นที่ครับเป็นที่ยอมรับของชุมชนกว่า100ปีที่สำคัญบ่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาการศึกษาปัจจุบันมีการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทั้งเบิดเน้นให้นักเรียนมาเรียนแล้วคืออยู่บ้านหลังที่2โดยยังคงหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดด้วยการนำนวัตกรรมจิตศึกษามาบูรณาการร่วมกับ PBL นะครับและก็ใส่รูปแบบของ PLC เพื่อสร้างสนามพลังบวกให้กับนักเรียนทุกคนคือมีครูนี่เป็นโค้ชในการสิคอยแนะนำกระตุ้นการเรียนการสอนที่บ่หยุดนิ่งตามความต้องการและจินตนาการของนักเรียนซุมื้อนี้ครับก่อนเรียนและก็ระหว่างมื้อจะมีกิจกรรมเตรียมสภาวะจิตนะครับให้กับนักเรียนบริหารสมองและก็ให้ประสบการณ์ที่ให้เกิดการ refreshing จากนั้นครูก็จะเสริมพลังบวกให้กับทุกคนนะครับได้คิดได้วิเคราะห์ต่อยอดจินตนาการและก็พาลงมือปฏิบัติโดยตัวเจ้าของเองรวมทั้งการส่งเสริมให้เด็กทุกคนนะครับรู้สึกว่าได้รับเกียรติและก็ตระหนักถึงคุณค่าในตัวเจ้าของและก็ส่งผลให้กลายเป็นคนที่กล้าคิดกล้าเฮ็ดนะครับกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ม่วนกับการเรียนที่บ่หยุดนิ่งในสิ่งใหม่ๆที่มาจากความต้องการและก็จินตนาการของแต่ละคนพร้อมที่จะเติมความรู้ซึ่งกันและกันรวมไปถึงการซอยเหลือซึ่งกันและกันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและก็นักเรียนครับ
ขณะที่คุณครูนะครับก็มีการตื่นรู้ในสิ่งที่ทำนะครับและก็มีความพยายามเปลี่ยนวิธีการสอนเพื่อให้เด็กน้อยเข้าใจมากยิ่งขึ้นและมีการนำประสบการณ์มาถอดบทเรียน และวางแผนพัฒนาเด็กน้อยนักเรียนนะครับผมในชั้นนะฮะให้เกิดการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพในด้านอื่นๆของโรงเรียน ให้มีความสะอาดร่มรื่นปลอดภัย และเป็นโรงเรียนที่บ่มีเสียงออดนะครับ พร้อมทั้งบ่มีการบังคับเด็ก บ่มีการเปรียบเทียบเด็กน้อยต่อกันนำนะครับ ร่วมใจกันร่วมกิจกรรมนำ และกลายเป็นโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนอื่นๆที่ได้มาศึกษาเรียนรู้ และนำไปต่อยอดขยายผล เพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ